มีเหตุการณ์อีก เขาก็ตั้งแต่วันนั้นนะ แล้วลูกน้องผมไปก่อเหตุยิงเขาสี่ศพ ที่แยกม่วงค่อมตรงเส้นทางที่จะออกมาจาก ไอ้โรงพัก โคกสลุงโรงพักโคกสลุงไอ้พวกโคกสลุงเขาจะมาดูงานโคกสลุงนี่หมู่บ้านโจรนะไอ้หนอโคกสลุงเพ็งสลุงโคกสลุงอะไรอย่างเงี้ยนะ มันโยนปืนเถื่อนทิ้ง เห็นรถตำรวจมันโยนปืนเถื่อนทิ้งปุ้งปืนลั่นใส่ตำรวจเลยตำรวจคิดว่าโจรยิงใส่ก็กดได้ เอ็ม สิบหก โจรชาวบ้านอยู่ในรถอีต๊อกจะไปเที่ยวงานตายสี่เจ็บสิบแปดโอ้โหลูกน้องผมด้วย แล้วผมก็ดวงซวย ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปฟาด <laughs> ไปเจอท่านรัฐมนตรีเนี่ย
รัฐมนตรีอ่า
คือไปพูดผิดหูกัน หลังจากเจอรัฐมนตรีเสร็จนะ อีกอาทิตย์เดียวท่านขับรถมา ไปชนท้ายรถไถอะที่เขาวิ่งอะ ปรากฏว่า คนขับร้อยตำรวจเอกตายคาที่
เอ้า
ไปโดนผ่านรถไถไง
อืม
ปุ้มเข้าไปเนี่ย ร้อยตำรวจเอกตายคาที่เลขาตายคาที่ตัวรัฐมนตรีเจ็บสาหัสกับสสเจ็บสาหัส
นั่งมาสี่คนเดิมเลย
ครับเขาก็ไม่ให้เขาปลดผมไม่ให้เป็นหัวหน้าสายตรวจแล้ว
เอ้า
มึงมาเข้าเวรที่โรงพักไม่ต้องไปเสือกเลยข้างนอกนะผมมาเข้าเวร เขาก็แจ้งมาว่ามีรถเกิดอุบัติเหตุ
อ่า
ผมก็บอกกับผอ.โรงพยาบาลชัยบาดาลว่าหมอมีคนติดอยู่ในรถเตรียมพยาบาลด้วยเตรียมเครื่องช่วยด้วย ก็ไปช่วย กว่าจะขับไปที่เกิดเหตุก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะทางมันไกล นะ ทางมันไกล พอไปถึงชาวบ้านเขาทุบกระจกหลังอะไรเรียบร้อยแล้วเอาคนเจ็บออกมานั่งข้างทางแหละ เราก็ไปช่วยคนเจ็บผมก็ไปอุ้มคนเจ็บขึ้นรถ เมื่อก่อนไม่มีกู้ภัยต้องอุ้มเอง เครื่องแบบแขนยาวเลือดเปื้อนเต็มหมดเลย เอามาหมอก็ครอบออกซิเจนช่วยท่าน ปรากฏปืนท่านหาย ปืนพกท่านหาย ปืนซิกซาวเออร์ automatic ขนาดจุดสี่ห้า พี สองสองศูนย์ และผมเนี่ยเป็นคนพกปืนซิกซาวเออร์ พี สองสองศูนย์ เขาก็ไปบอกว่าไอ้ร้อยเวรเนี่ยอมปืนรัฐมนตรี
อืม ที่เราไปช่วยเขา
ครับและเรื่องเก่าที่จะไปค้นด้วย ที่จะไปค้นท่านด้วย
อืม
โอ้โห ผมก็แย่เลย ผมก็ไปชี้แจงบอกท่านครับผมชื่อร้อยตำรวจเอกเรวัช กลิ่นเกษร ผมมาเนี่ยไม่ได้มาขอความเป็นธรรมนะ แต่มาแสดงความเสียใจว่าผมไม่น่าช่วยท่านเลยน่าจะปล่อยให้ตายวันนั้นนะ ผมเสียเครื่องแบบ สี่ร้อยกว่าบาท ไป ไม่น่าเอาเลือดท่านมาเปื้อนเครื่องแบบผมเลยมันใช้ไม่ได้ ผมก็โกรธย้ายก็ช่างแม่งย้ายกูได้แค่ในประเทศไทยย้ายไปลาวเขมรพม่ามาเลเซียไม่ได้หรอกใช่ไหม เออไอ้เฮียนี่
หกเดือน
นะ
หก หกเดือนแรกถูกย้ายแล้ว
หกเดือนแรกถูกย้ายแหละ
เออ
ก็ ผมก็โกรธแหละ เดี๋ยวถ้ามึงนั่นกูมึงกลับ ชัยภูมิกูกดแม่งข้างทางนี่แหละ มันก็ตายอย่างหมาเท่านั้นแหละ ทางเปลี่ยวจะตาย เราดูแยกม่วงค่อมรถผ่านแยกม่วงค่อมก็รู้แล้วก็ ล่อไป ตำแหน่งว่างด้วย แล้วลูกน้องดันมาก่อเรื่องอีกไปยิงเขาตายอีก
ครับ
เขาเลยไม่ไหวแล้วไอ้เรวัต แต่ยังไม่ย้ายนะ ท่าน ผู้กำกับกับผู้บัญชาการเรียกผม มันยังฝีมือดีอยู่ ย้ายไปเป็น หัวหน้าสายตรวจจังหวัดแน่ใหญ่ขึ้นเว้ย เอาเสือไว้กัดหมา
อ่า
แต่ไม่ให้ทำอะไรเลยให้นั่งในห้องผู้กำกับ
อ่า
มึงไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นมีแต่เรื่องมาเนี่ยนะท่านผู้กำกับให้ผมนั่งมองหน้าท่านตั้งโต๊ะตรงข้ามกับท่านเลย นะนั่งโต๊ะตรงข้ามเลยวันก็ไม่ต้องทำอะไรนั่งมองแต่ผู้กำกับอยู่นั่นแหละไม่ต้องไปไหนมีแต่เรื่อง
แต่แต่แต่ย้ายที่ทำงานใช่ไหมฮะ
ย้ายที่ทำงานห้ามเข้าชัยบาดาล
ทางเข้าชัยบาดาล
ห้ามเข้าชัยบาดาล
ไปไปอยู่ที่ไหน
จังหวัด
ไปอยู่ที่ในในอ๋อในในในลพบุรี
อยู่ในตัวจังหวัดเลยลพบุรีท่านพันเอกสมใจโพธาผลท่านเป็นผู้กำกับ ก็ให้ไปอยู่ประจำ
นั่งจ้องหน้ากัน
นั่งจ้องหน้าท่าน มีไอ้ร้อยเอกสืบพงษ์ภาสยวันเป็นทศท่านผู้กำกับสมใจโพธาผล แล้วก็ท่านผู้กำกับสมใจท่านอารมณ์ดีเป็นนายตำรวจนักเลง เย็นท่านก็ นั่งกินเหล้าอารมณ์ดีก็ท่านจะซีเรียสเรื่องงานไอ้นั่นมันเฮี้ยไอ้นี่มันเฮี้ย เราได้ยินก็ล่อแม่นซะมา กลางคืนพอเช้ามาก็
อ่า กลางคืนกลางคืนเนี่ยได้ยินชื่อใครกลางคืนนึกว่าไป
ก็เย็นฮะเย็นส่วนใหญ่ท่านเย็นเย็นค่ำๆเพื่อนผมมีหน้าที่เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ เสิร์ฟเหล้าคอยถือขวดเหล้าประคองให้นายมา ผมก็อาศัยเพื่อนไอ้สืบพงศ์ก็ไปเสนอหน้าด้วยท่านก็นั่งกินเหล้าไปก็จะสั่งงาน
อ่า
เฮ้ยไม่ไหวนะบ้านมีนี่ไอ้นี่เหี้ยเหลือเกินเลยชาวบ้านเดือดร้อน ท่านก็ซีเรียสแล้วท่านก็พูดไปท่านก็ลืมแหละแต่เราได้ยินนายพูดว่าเหี้ยผมก็ไปเลย
คืนนั้นเลย
ต้องเดี๋ยวนั้น ต้องเดี๋ยวนั้น
ทำไมฮะทำไมต้องเดี๋ยวนั้น
ต้องยิงเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเช้าท่านหายเมาแล้วท่านลืมแล้วก็ท่านห้ามมาเนี่ย
เดี๋ยวท่านห้าม
เดี๋ยวท่านห้ามมาเนี่ย ก็ต้องเดี๋ยวนั้น ก็ไป
ท่านก็บอกว่าอ้าวเพิ่งด่ามันไปเมื่อวานเช้ามาแม่งตายแล้ว
ต้องด่ามันเมื่อคืนแล้วเช้าตายแล้วก็บอก
เออ เออ
มึงไปทำตายเลยว่าบอกผมไม่ทราบครับ ผมไม่ทราบครับปืนผมมันทราบ
เขาเขาก็ไม่รู้ว่าว่า
เขาก็รู้
อ๋อเหรอ
เขารู้ว่าเป็นผมเนี่ยคือคือห้ามไม่ให้ไปไหนแล้วนะมาเนี่ยนะ
อ่า อ่า
แต่ถ้าเผลอผมก็ไป
อ่า
มาเนี่ยเผลอผมก็ไป ก็ทำงาน อย่างเงี้ย
อ่า
จนกระทั่งเขาว่าไม่ได้แหละแทนที่จะย้ายมันไปเก็บกรุเสือกไปเป็นใหญ่เป็นหัวหน้าสายตรวจจังหวัดเนี่ยยิ่งตอนนี้แม่นยิ่งมีบารมี
อืม
ยิ่งมีบารมีใหญ่เลยที่จะอาละวาดเข้าไปทำจังหวัดนะ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย